จะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับสู่ความยิ่งใหญ่ รากฐานและก็โครงสร้างของสโมสรต้องมั่นคงก่อน และนั่นแหละครับก็คือแนวทางการทำงานของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ครับ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีบทความน่าสนใจจาก The Guardian นะครับได้มีการพูดถึงแนวทางการทำงานของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์นะครับแล้วก็เป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าครับว่าทางเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์วางเป้าหมายไว้อย่างไรนะครับโดยในรายงานของ The Guardian นะครับก็บอกว่าเป้าหมายของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์นะครับไม่ได้ต้องการให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจบท็อป 4 ไม่ได้วางเป้าหมายนะครับว่าแมนยูไนเต็ดต้องคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เขามาเลย หรือคว้าแชมป์ในรายการอื่นๆครับเป้าหมายของเขานะครับขอเพียงแค่ให้แมนยูไนเต็ดครับกลับมามีผลงานในสนามที่ดีขึ้นกว่าฤดูกาลก่อน โดยก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับผลงานในสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าย่ำแย่มากๆครับจบฤดูกาลพรีเมียร์ลีกด้วยการคว้าอันดับที่ 8 นะครับแล้วทั้งฤดูกาลนะครับเกมที่ประทับใจแฟนบอลนะครับก็ถือว่ามีไม่กี่เกมเท่านั้นนะครับโอเคแล้วครับอาจจะมีเกมที่น่าประทับใจอย่างเกมชนะแมนซิตี้ในรอบชิงฟุตบอล FA คัพได้นะครับก็มีเกมชนะลิเวอร์พูลได้ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอล FA คัพครับส่วนที่เหลือเล่นมาทั้งฤดูกาลครับก็แทบจะไม่มีเกมไหนเลยครับที่แฟนบอลประทับใจครับโดยฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่นะครับก็โดนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะครับสำหรับทีมของเอริกเทนฮากครับแต่อย่างไรก็ตามครับเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ก็ขออย่างเดียวนะครับขอบอกว่าอยากจะให้แมนยูไนเต็ดครับกลับมามีผลงานที่ดีในสนามก่อนแล้วครับแล้วเรื่องอื่นก็ค่อยมาว่ากันครับ นอกจากนี้นะครับในบทความก็เขียนเพิ่มเติมนะครับถึงแนวทางการทำงานของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ในฤดูกาลนี้นะครับก็บอกว่าตอนนี้ครับสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดครับนอกจากผลงานในสนามให้มันดีมากขึ้นแล้วนะครับสิ่งที่ต้องการทำนะครับที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการสร้างรากฐานของสโมสรให้มันแข็งแกร่งก่อนครับก่อนที่จะไปลุ้นแชมป์ในรายการอื่นๆโดยเริ่มตั้งแต่การเปลี่ยนบอร์ดบริหารใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการดึงแดนแอชเวิร์ธมานะครับมาเป็นผู้อำนวยการสโมสรมีการดึงผู้ช่วยคนใหม่มานะครับไม่ว่าจะเป็นเจสันวิลค็อกนะครับเรเน่ฮาร์กรวมไปถึงทางรุดฟานนิสรอยนะครับทีมงานใหม่ๆก็เข้ามาครับนอกจากนี้ครับเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่แมนยูจะต้องทำให้ได้ในฤดูกาลแรกที่เซอร์จิมมาครับนั่นก็คือการปรับปรุงศูนย์ฝึกแคริงตันนะครับซึ่งการปรับศูนย์ฝึกแห่งใหม่นี้นะครับมีงบประมาณอยู่ประมาณ50ล้านปอนด์ด้วยกันซึ่งคาดการณ์ว่าจะใช้เวลาในการทำทุกอย่างให้เสร็จสมบูรณ์นะครับอาจจะต้องใช้เวลาทั้งฤดูกาลนี้ครับแต่อย่างไรก็ตามครับเซอร์จิมบอกว่าถ้ามันเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นะครับมันก็จะเป็นส่วนสำคัญที่วางโครงสร้างของสโมสรให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในอนาคตต่อไปครับนี่คือเรื่องหลักๆเลยนะครับที่เซอร์จิมเขาจะต้องการทำให้เสร็จก่อนนะครับในฤดูกาลแรกที่เขามาอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับ นอกจากนี้นะครับในรายงานของ The Guardian ครับก็ได้มีการพูดถึงเรื่องการซื้อขายด้วยนะครับหลังจากที่แมนยูได้โจชัวเซิร์กซีแล้วก็ทางเลนี่โยโรมาแล้วนะครับโดยตอนนี้ครับใน The Guardian ก็บอกว่าทั้งเทนฮากแล้วก็แดนแอชเวิร์ธครับก็ตั้งเป้านะครับที่จะคว้าแดนกลางคนใหม่มานะครับอย่างมาเนลอูกาเต้จากเปแอสเชนะครับซึ่งถือเป็นเป้าหมายเลขหนึ่งเลยครับที่พวกเขาอยากได้ตัวมาร่วมทีมเช่นเดียวกันนะครับแบ็กอย่างทางนูแซมัตราอุยครับของบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในเรดาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แหละครับและนี่แหละครับก็เป็นบทความจากทาง The Guardian นะครับที่ได้มีการพูดถึงแนวทางการทำงานนะครับของเซอร์จิมแรดคลิฟฟ์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่กำลังจะถึงครับ สำหรับเวลานี้นะครับทัพนักเตะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ได้บินไปเก็บตัวที่สหรัฐอเมริกานี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการอุ่นเครื่อง 3 เกมที่อเมริกานะครับโดยการอุ่นเครื่อง 2 เกมก่อนหน้านี้นะครับเกมแรกแมนยูอุ่นเครื่องก็แพ้โรเซนบอร์กไป 0-1 แล้วก็เกมที่2ครับก็ชนะทางเรนเจอร์ไป 2-0 ครับ โดย 3 เกมนะครับในการอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกานะครับเกมแรกจะเจอกับอาร์เซนอลก่อนนะครับในวันที่ 28 กรกฎาคมจะเตะกันตอน 7 โมงเช้าครับจากนั้นครับวันที่ 1 สิงหาคมครับในเวลา 9 โมงเช้าแมนยูจะเตะกับเรอัลเบติสครับและก็โปรแกรมนัดสุดท้ายของในช่วงปรีซีซั่นครับแมนยูนะครับจะลงเล่นวันที่ 4 สิงหาคมจะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับในเวลา 6 โมง 45 นาทีครับและนี่นะครับก็คือโปรแกรมการอุ่นเครื่องทั้งหมดครับของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ครับ สำหรับนักเตะ 29 คนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่บินไปทัวร์อเมริกาในปรีซีซั่นครั้งนี้นะครับก็นำโดยผู้รักษาประตูอย่างอังเดรโอนาน่านะครับทอมฮีตันราเด็กวีเทคนะครับแล้วก็เดอร์มอตมีส่วนเกมรับนะครับกองหลังก็จะมีอารอนบานบิซาก้านะครับจอห์นนี่อีแวนเลนี่โยโรวิลฟิตวิกตอร์ลินเดเลฟแฮร์รี่แม็กควายริชเบนเน็ตแฮร์รี่อาร์มาสแล้วก็แซมเมเร่ด้านกลางนะครับก็มีคาเซมิโร่นะครับโทบี้คอเยอร์ครับคริสเตียนอีริกเซนฮันนีบาลนะครับแจ็คเฟชเชอร์นะครับแซมมาเธอร์สกอตแม็กโทมิเนเมสันเมาส์แม็กซี่โอเยเดเล่นะครับแล้วก็มีเจมส์สแกนลอนนะครับส่วนกองหน้าก็มีแอนโทนีนะครับราสมุสฮอยลุนมาคัตแรดฟอร์ดจาดอนซานโชแล้วก็อีธานวิทลี่นะครับส่วนนักเตะที่ไม่ได้บินไปทัวร์กับสโมสรนะครับก็จะมีลุคชอครับบรูโน่ แฟร์นันเดสอเลนโดกานาโชครับลิซานโดมาติเนสคอบบี้ไมนูเดียโกดาโลนะครับซึ่งทุกคนนะครับก็ผ่านการรับใช้ชาติมาในศึกยูโร 2024 แล้วก็โคปาอเมริกานะครับ ก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าทางทีมงานของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ต้องบอกว่าในตลอดที่เขาเข้ามาทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับการเปลี่ยนโครงสร้างสโมสรการเปลี่ยนผู้ช่วยหลายๆอย่างการปิดดีลนักเตะการเคลียร์นักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกจากสโมสรไป ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันมาในทิศทางที่ถูกต้องนะครับก็เชื่อว่าแนวทางของเซอร์จิมแรดคลิฟก็น่าจะมีโอกาสนะครับที่จะสามารถพาแมนยูไนเต็ดคืนสู่ความสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่งครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรแล้วก็การปิดดีลนักเตะอย่างอูกาเต้แล้วก็คนอื่นๆนะครับก็เชื่อว่าสุดท้ายเดี๋ยวแมนยูก็จะได้นักเตะมาเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับแนวทางการทำงานของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับคิดว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับที่วางแนวทางไว้แบบนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของโฟนตุงไว้ด้วยนะ